มาจากเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชิมขนมกันนะคะ ร้านนี้เขาการันตีว่าเป็นเจ้าเก่าแก่ เจ้าแรกและเจ้าเดียวของตลาดปากน้ำนะคะ ร้านลิ้มดำรงนะคะ อายุเก่าแก่กว่าร้อยกว่าปีเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ซื้อมานะคะสามอย่างเลยนะคะ มีขนมเทียนไส้เค็มนะคะ แล้วก็ขนมสลัดงานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่านะจ๊ะ อันแรกนะคะ เป็นขนมสลัดงานะคะ ก็จะแป้งบางนะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้หวานนะคะ เป็นไส้มะพร้าวนะ แล้วก็ข้างนอกเขาก็จะเคลือบด้วยงาขาวงาดำนะคะ หวานน้อยนะคะกำลังดีเลยค่ะ ไม่เลี่ยน ชิ้นต่อไปเป็นขนมเทียนไส้เค็มนะคะ อันนี้ก็จะแป้งบางนะคะ แล้วก็รสชาติกำลังดีเลยนะคะ ชิ้นละสิบบาท ต่อไปก็เป็นขนม signature ของเขาเลย ขนมใบจากนะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมขนมจากที่เรารู้จัก อันนี้เขาก็จะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัดหัวตัดหางออก ปกติเราเห็นอ่ะจะเป็นชิ้นยาวๆใช่ไหมอ่ะ แต่อันนี้เขาก็จะทำเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ คิดว่าเป็นชิ้นพอดีคำเลยอ่ะ เดี๋ยวมาชิมดีกว่า ปกติอ่ะไม่ค่อยชอบนะขนมจากอ่ะ เพราะว่ามันกินลำบากอ่ะ แล้วก็จะมีรสชาติแบบหวานๆอย่างเงี้ย หวานอย่างเดียว อร่อยนะ เขาจะหวานน้อย แล้วก็ที่สำคัญหอมกลิ่นมะพร้าวมาก ให้มะพร้าวเยอะมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ เจ้าเนี้ย แนะนำเลยอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย ขนาดเราปกติไม่ชอบกินขนมจากนะ แต่ว่ารู้สึกว่าร้านเนี้ยอร่อยอ่ะ หวานกำลังพอดีอ่ะ แล้วก็ข้างในอ่ะไส้เขาเยอะมากเลยอ่ะ ปกติถ้าไปซื้อกินตามที่อื่นเงี้ย เราจะเห็นว่าแป้งเยอะอะไรเงี้ย แต่ร้านเนี้ยรู้สึกว่าไม่แป้งไม่เยอะนะ เนี่ย มีแต่ไส้มะพร้าวอ่ะ ข้างในอ่ะ ส่วนใหญ่อัดแน่นเป็นมะพร้าวเลยอ่ะ อร่อยค่ะ ขนมจากร้านนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ เราก็จะไปชิมนะคะ เขาบอกว่ามีไส้กล้วยกับไส้เผือกนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ